สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการสร้าง flowchart นะครับผมในการออกแบบการทำงานของระบบนะครับผม ซึ่งก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มีหลายคนเนี่ยอยากจะให้สอนนะครับ แล้วก็มีหลายคนมีคำถามว่ามันสำคัญไหมในการเขียนโปรแกรมนะครับ จริงๆมันก็มีความสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะมองเห็นภาพรวมหรือว่าขั้นตอนการทำงานของระบบเราว่าเอออ่ามันมีขั้นตอนยังไงนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปทำงานได้ง่ายขึ้นนะเออเพราะว่าเราเห็นกระบวนการมาแล้วนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาอ่าดูนะครับว่าถ้าเกิดเราอยากจะสร้าง flowchart นะครับ แล้วก็ดูขั้นตอนของการทำงานเนี่ยนะฮะเราทำยังไงนะครับ แล้วมันมีเครื่องมือตัวไหนที่เราสามารถใช้ได้นะครับอ่ะก็มาดูกันเลยนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับ ก็คือ app dot diagrams dot net นะครับอ่าเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะมีอ่านี่ครับด้านซ้ายนะครับ จะเป็น sidebar ที่เราสามารถเลือกพวก symbol นะครับไอคอนอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้นะเออนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ในส่วนของ flowchart นะครับอ่านี่นะฮะทีนี้มาดูนะครับพวกสัญลักษณ์กันก่อนนะครับ ว่ามันมีความหมายยังไงจริงๆเนี่ยอ่าวิดีโอเนี่ยอ่าผมจะพูดถึงเบื้องต้นนะ คือจะไม่ได้มาพาแบบดูทุกตัวนะครับ ว่ามันมีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะ แต่หลักๆก็นี่ครับมาดูเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะอ่ะนี่นะครับ ก็ซึ่งหลักๆที่ทุกคนควรรู้แล้วก็ควรเข้าใจนะครับ ก็คือนี่ฮะจะเป็นพวก symbol พวกนี้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ตามนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วก็จะมีชื่อมันตามนี้อ่าแล้วก็จะมีการทำงานของมันเนี่ยอย่างเช่นไอตัวลักษณะเหมือนอ่าวงรีเนี่ยนะครับเออก็จะเป็น start แล้วก็ end นะอันนี้เป็น arrows นะครับอันนี้ลักษณะนะครับเป็น input output นะครับอ่าสัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นกระบวนการนะ process นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบข้าวหลามตัดนะก็คือจะเป็นเงื่อนไข decision นะครับอ่าซึ่งตรงนี้นะฮะก็เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวเลยนะครับเนี่ยนะฮะอย่างเช่นตัวนี้ก็คือจะเป็นฐานข้อมูลนะครับอ่า manual input นะครับอะไรพวกนี้นะก็นะครับประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาลองอ่าทำการสร้าง flowchart นะครับระบบอ่า Login Register กัน เพราะว่าเป็นระบบที่รู้สึกว่าน่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ฝึกฝนกันอ่าได้แบบง่ายๆนะครับเออเป็นระบบที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะก็จะได้ให้ทุกคนเนี่ยดูตัวอย่างด้วยนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับก็ในการที่เราจะวาง flowchart อันดับแรกเลยก็เราจะเริ่มจาก start ก่อนนะครับอ่ะซึ่ง start เนี่ยมันจะมีอ่าเป็นวงกลมกับวงรีสองตัวนะเห็นป่ะอ่ะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง start นะครับระบบอ่า login register เนี่ยก็แน่นอนว่าเราจะเริ่มจากอ่าเดี๋ยวผมเขียนไว้นะ ตรงนี้ทุกคนสามารถ double click ได้นะ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้นะครับอ่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะเริ่มจากหน้า index page ใช่ไหมครับ เออ อ่ะสมมุติว่าผมเริ่มจากหน้า index นะครับ ทีนี้อ่าเราก็จะมีนะครับเป็นเงื่อนไขนะเออนะครับ เงื่อนไขตรงนี้นะครับอ่าหรือว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ก็คือ ถ้าเกิดว่า user ยังไม่มีสมาชิกใช่ไหมยังไม่ได้สมัครสมาชิก เราก็จะให้ไปที่หน้าอ่า register นะครับ แต่ถ้าเกิดมีสมาชิกแล้วก็ให้ Login ได้อะไรเงี้ย แต่จริงๆอ่ะเราอาจจะเอาเป็น decision ก็ได้นะ เดี๋ยววางดูนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้ผมลืมบอกไปจริงๆ ทุกคนสามารถที่จะกดแบบนี้ก็ได้เนี่ย เอาเมาส์มา hover ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่ะเอาเมาส์ลากลงมาที่ลูกศรเนี่ย เราก็สามารถกดคลิกตรงนี้ได้นะครับ เออ นะครับผม นี่เห็นไหมนะครับ อ่ะเราสามารถคลิกเห็นป่ะ มันก็จะมีเป็นอ่าลูกศรนะครับ สร้างขึ้นมาให้เราเลยนะครับ พร้อมกับไอตัวนี้นะฮะ สัญลักษณ์นี่นะฮะ อ่ะก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นอ่า decision นะ ก็คือเงื่อนไขนะครับ อ่ะกรณีนี้ก็คือถ้าเกิดว่าอ่า user นะครับ เราจะเช็คว่าถ้า user เนี่ยยังไม่มีใช่ป่ะ เออ ในระบบเรา user ยังไม่มีอ่าข้อมูลนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่า user เอาเป็นอ่า not registered แล้วกันนะครับ อ่า ซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีการสมัครสมาชิกปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะให้มันอ่าไปที่หน้าอันนี้ก็ได้ก็คือจะเป็นหน้าสมัครสมาชิกนะ เออ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมลืมไป เอาแบบนี้จะง่ายกว่านะ ก็สร้างเป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ตรงนี้เราก็จะไปที่หน้า อ่า register นะครับผม page อ่า เพื่อให้ไปสมัครสมาชิกอ่ะ ซึ่งด้านขวานะครับ ถ้าเกิดว่า อ่า มีสมาชิกแล้ว แล้วก็ให้มันสามารถที่จะ Login ได้ใช่ป่ะ เออ นะครับผม อ่า อันนี้ผมก็จะไปที่ Login page นะครับ โอเค ซึ่งตรงเนี้ยเราก็อาจจะแบบมีข้อความเขียนด้วยก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน double click อ่า โอเค double click ได้นะครับ อันนี้ก็คือถ้า no นะครับ อ่า อันนี้ถ้า yes นะครับ อ่า yes โอเคนะครับผม ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมพาทำตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดว่ายังไม่มีสมาชิกใช่ไหมอ่ะ ไปที่หน้าสมัครสมาชิกปุ๊บ ซึ่งพอเรามาที่หน้าสมัครสมาชิก ก็แน่นอนว่าเราจะต้องมีการสมัครสมาชิก แล้วก็บันทึกข้อมูลใช่ไหมครับ อ่ะ ลงไปในฐานข้อมูล ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวนี้นะ database นะครับ ก็คือเราจะมีการบันทึกอ่าตัวข้อมูล user นะ ก็จะเป็นการอ่า insert user data into database นะครับ อ่ะ เราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ เออ แล้วเราก็อ่าสร้างตัวอ่าลูกศรนะครับ เมื่อกี้นี้คือทุกคนสามารถเนี่ยมาชี้ตรงเนี้ยมันจะมีไอจุดสีเขียวนะครับโผล่ขึ้นมาเราก็คลิกลากเลยปุ๊บ อ่า แบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นป่ะนะครับ ทีนี้หลังจากเราเพิ่มข้อมูลนะครับ อ่า ลงไปในฐานข้อมูลเสร็จปุ๊บ เราก็อาจจะให้มัน end ก็ได้นะ เออ เนี่ยนะครับ ใช้เป็นวงกลมนะ ก็จะเขียนว่า end นะครับ หรือเดี๋ยวผมอย่างนี้ดีกว่า อ่า เดี๋ยวผมลบทิ้งไปนะครับ ผมจะให้มัน redirect นะ หลังจากที่ อ่า เก็บข้อมูลเสร็จนะฮะ เราก็จะให้มัน redirect กลับไปที่หน้า index page นะครับ อ่า แล้วจากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่า ขั้นตอนตามนี้นะ อ่า อันนี้ในส่วนของการสมัครข้อมูลนะครับผม ทีนี้มาหน้า Login นะครับ เออ ถ้าเรา Login ใช่ไหมเออ หลังจาก Login เสร็จเนี่ย ผมก็จะให้มันไปที่หน้า dashboard นะครับ dashboard page จากนั้นก็เสร็จสิ้นนะครับ อ่า เราก็จะ end เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราอาจจะมีการเช็คอีกก็ได้ว่าถ้าเกิด Login มาแล้วเนี่ยนะครับ มันผิดพลาดใช่ป่ะ เออ นะครับ ถ้าเรา Login แล้วมันผิดพลาด เราอาจจะเพิ่มเป็นเงื่อนไข อ่า ตรงเนี้ยจริงๆทุกคนก็สามารถเพิ่มเงื่อนไขเดี๋ยวผมลืมไปนะฮะ ผมจะลบตรงนี้ เดี๋ยวผมย้ายไอ้ตัวนี้มาก่อน อ่า ผมก็จะมีเงื่อนไขนะนะครับ ถ้าเกิดว่า login failed นะครับผม อ่า เราก็จะมีเงื่อนไขตรงนี้เลย อันนี้ผมก็จะให้มัน redirect นะฮะ อันนี้ก็จะ redirect นะครับ to login page อ่า ตรงนี้ก็ผมจะเขียนว่าถ้าเกิดว่ามัน fail จริงใช่ไหมก็จะเป็น yes นะครับ แต่ถ้า no ก็คือ login สำเร็จนะฮะ เดี๋ยวผมจะย้ายตัวนี้มา อ่า อันนี้ก็จะพิมพ์ว่า no นะครับ ส่วนอันนี้ end นะก็มาตรงนี้เลย เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้ ผมลากอันนี้ก่อน อ่า ลากมาปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น no นะฮะ อ่า โอเคนะครับ มา login page ถ้า login fail จริงนะครับ ก็ redirect กลับไปที่หน้า login page นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า login ได้นะครับ ก็ให้ไปที่หน้า dashboard page อ่า นี่นะครับผม โอเค แล้วก็สุดท้ายก็คือเราอาจจะมีการ log out ด้วยใช่ไหมนะครับผม อ่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีการ log out ใช่ไหมฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มตัวนี้มาแล้วกันนะครับ จริงๆ ตรงนี้เดี๋ยวผมลบ end ออกไปนะครับ ผมจะเพิ่มตรงนี้แล้วกัน อ่า ซึ่งจะเพิ่มเป็นเงื่อนไขนะ อ่ะ ถ้าเกิดว่า log out นะครับ อ่า มีการ log out จริงใช่ไหมฮะ อันนี้เราก็จะให้มัน redirect นะครับ ไปที่หน้า index page เลย redirect to index page อ่านี้ก็เขียนไว้ด้วยว่าเป็น yes นะครับ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือจบนะฮะ ขั้นตอนการทำงานของระบบนะ เนี่ย อันนี้คือเป็นคร่าวๆนะครับ เออ ในส่วนของการสร้าง Flowchart นะครับ เนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าพอเราสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นนะว่า เออ มันมีขั้นตอนการดำเนินการยังไงนะครับผม นี่ก็คือเป็นระบบ อ่า Login แล้วก็สมัครสมาชิกเห็นไหมเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถดู อ่า ขั้นตอนมันตามนี้ได้เลยนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะว่าเราควรจะทำขั้นตอนยังไงอะไรพวกนี้นะครับผมอ่าก็จริงๆ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะลากตรงนี้นะฮะ อ่ะ กลับมาที่หน้า Login page นะ เออ นะครับ หรือจริงๆ ตรงนี้ทุกคนอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้อง อ่า มีตัวนี้ก็ได้ ก็คือเดี๋ยวผมลบออกก่อนนะครับ ผมจะย้ายตัวนี้แล้วกัน ผมจะย้ายตัวนี้มา อ่า ผมจะย้ายไอ้พวกนี้มาฝั่งนี้นะฮะ อ่า ก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่า login fail ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะให้มัน redirect กลับมาที่ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดึงตัวนี้ออกไปอ่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า login ได้นะครับ เราก็จะลาก อ่าตัวนี้มา ให้มันไปที่หน้า dashboard ประมาณนี้นะอ่ะก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่ามี log out นะ เราก็จะให้ redirect ไปที่หน้า index นะครับผม เออ แล้วก็จบขั้นตอนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับในเรื่องของการสร้าง flowchart นะครับสำหรับการดำเนินการขั้นตอนต่างๆนะครับผม เพื่อให้เราเนี่ยเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นว่าเออในการเราจะทำระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันควรจะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับก็หากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ